เมืองทองอยู่จากขวาไปซ้ายครับเริ่มเกมแล้วมาที่พิธิพันธ์ออกไปครับมาริโอประวัติซ้ายโค้งเข้ามาครับอย่างหม่งไว้ได้อีก ดาโน่ธีรศิลป์ครับพลิกได้ธีรศิลป์หยอดลูกนี้โอ้โหบอลข้ามคาน โอ้ดูการยิงเหนือชั้นมาแล้วนะครับธีรศิลป์แดงดา
เหลือบเห็นผู้รักษาประตูนฤทธิ์ทวีกุลเนี่ยออกมาไกลครับดูจังหวะตรงนี้นะครับมองแล้วหยอดเลยครับโอ้โหแต่ว่าข้ามคานไปหน่อย ใกล้เคียงใช้ได้เหมือนกันครับแต่ว่าแรงไปนิดหนึ่ง
ดูจากไอเดียนี้ใช่เลยครับธีรศิลป์โอ้ ดัสกรครับวันนี้ต้องรอจังหวะครับมงทิ้งขึ้นมาก่อนเลยครับสีเกต แต่ว่าตรงกลางเนี่ยเป็นของเมืองทองนะครับ ครับมาริโอได้บอลแล้วยิงโอ้โหทางซ้ายบอลไม่เข้ากรอบครับโอ้โหเต็มเต็มเลยครับลูกนี้
โอ้โหนี่เตือนแล้วนะครับมาเปิดพื้นที่แบบนี้นี่เสี่ยงมากครับมาริโอนี่ได้พักอกแล้วเล็งก่อนเลยนะครับก่อนที่เขาจะวอลเล่ครับดูครับบอลตกพื้นแล้วเอาถนัดถนีเลย ตรงกรอบนี่ไม่รู้นฤทธิ์ทวีกุลไปทันหรือเปล่านะครับเพราะว่าดูขาตายด้วยครับ โอ้โห
คริสเตียนวางบอลออกมาทางซ้ายครับจักรพันธ์เอาบอลลงสวยมากครับจักรพันธ์ตัดเข้ามา จักรพันธ์เล็งแล้วเปิดข้ามไปบอลเลยมาครับพิชิตพงศ์แตะมาธีรศิลป์ซ้ายโอ้โหมัวแต่ง้างครับ โอ้ลงมาตัดได้สวยครับโอกาวะเคียวสุเกะ
โอ้โหจังหวะตรงเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเอาบอลลงกันซ้ายขวาสวยแล้วนะครับโยนเปลี่ยนไปตรงนี้พิชิตพงษ์เห็นเพื่อนว่างครับให้มาจัดกดซะหน่อยครับโอ้โหกวะชกไปต่อหน้าต่อตาเลยครับโอ้โห
เอาแล้วยิงเลยตัดมามาริโอ ดูครับเมืองทองตอนนี้พยายามจบนะครับให้ได้ครับ
เร่งมากนะครับในช่วงประมาณ15นาทีแรกของเกมครับโอ้โหมาริโอได้ยิง2ครั้งแล้ว ดูครับกดด้วยซ้ายแต่ว่าหักข้อเยอะเกินไปครับซ้ายเน้นๆ2ครั้งของเขาเนี่ยยังไม่เข้ากรอบครับในวันนี้
มาที่ดาโน่อีกทีหนึ่ง คริสเตียนนะครับมีพื้นที่ไหลต่อมาธีรศิลป์ได้ครับแต่ออกมาคริสเตียนหลุดแล้วลูกนี้แตะมาแล้วโอ้โหล้ำหน้า ลูกนี้ครับ
<laughs> แม่มีธงมาเบรกจังหวะไว้สุดท้ายเลยนะครับเดี๋ยวดูครับว่าล้ำนะ โอ้โหล้ำจริงครับล้ำจริงครับโอ้โหล้ำจริงๆครับนิดเดียวครับ <laughs> อุลต้าครับอุลต้า <laughs>
ครับจะเตะขึ้นมาครับนิเวศ ลองพยายามจับมาที่โอจิมี่นะครับ เปิดมาครับตรงนี้ออกไปทางซ้ายเลยครับอนุวัฒน์คือกลับมา จ่ายยัดเข้ามาโอจิมี่โอ้โหพยายามจะพลิกให้ได้ครับแตะเข้ามาสวยครับจังหวะนี้ถึงเส้นหลังแล้วตวัดเข้ามาโอ้โหติดกวินครับ โอ้อดิศักดิ์ครับเติมขึ้นมาสวยครับแบ็กซ้าย
เกือบไปครับแต่กวินเองก็ยังเหนียวต่อเนื่องนะครับดูจังหวะตรงนี้ครับ หลุดมาแล้วนะครับแต่ว่าบอลมันห่างตัวครับยิงมันก็เลยสุดเท้าไปครับ โอ้โหดูครับจากแบ็กซ้ายนะครับขึ้นมาเองครับอดิศักดิ์หานเทศแต่ว่ายิงไม่ผ่านครับ ตอนเกมกับบุรีรัมย์นี่เหนียวมากนะครับกวินเกมนี้ก็ยังดีต่อเนื่องครับ
ครับจะได้ลูกเปิดแต่มุมเข้ามาอย่างหม่งไว้ได้ครับดาโน่ มาโยพลิกมาแต่ว่าจับบอลยาวโดนลังสฤษดิ์แย่งไปครับสมภพจ่ายเข้ามามีล้ำหน้าหรือเปล่าโอ้โหธงขึ้นแล้วครับ โอจิมี่ เดี๋ยวต้องดูภาพช้าครับ
เราไปเล่นต่อนี่โดนผู้ตัดสินเตือนอะไรโอ้โหล้ำจริงเยอะเลยครับ <laughs> ล้ำเยอะเลยครับวิ่งกลับมา2คนครับ <laughs> เราไปเล่นต่อแบบนี้เนี่ยจะโดนใบเหลืองเอาครับ โดนใบเหลืองจริงๆครับทางด้านของโอบาโตล่า
แตะมาธีรศิลป์ กระดกขึ้นไปครับตรงนี้ครับออกไปทางขวาคริสเตียนว่างเลยครับคืนกลับมาแล้วข้ามบอล มาริโอเข้าขวาโดนเกี่ยวล้มลงไปผู้ตัดสินโอ้โหลูกนี้นอกกรอบนิดเดียวนะครับไม่งั้นจุดโทษไปแล้ว โอ้ผู้ตัดสินยืนอยู่ตรงนั้นพอดีครับ
เดี๋ยวดูภาพช้ากันครับ ตรงไหนครับ จุดเกิดเหตุอยู่โอ้ย เหมือนขาอยู่ด้านในนะครับ เนี่ยครับโอ้โห
โอ้โห ต้องขอภาพช้าหลายๆครั้งเลยครับโอ้โหตรงนี้มุมเมื่อสักครู่นี้ครับตรงนี้ครับ
นี่ครับอันนี้ครับ ดูครับจุดเกิดเหตุโอ้ยในกรอบครับ
ในกรอบครับในกรอบครับโอ้โห
ในกรอบครับ แต่ผู้ตัดสินอยู่ใกล้มากครับ โอ้โหลูกนี้เนี่ยคือถ้าเกิดเป่าต้องจุดโทษครับ
โอ้โห แต่ว่าจูจากมุมยืนแล้วจากผู้ตัดสินสัญญานะไม่ใช่ครับ โอ้
รอดไปครับ
โอ้โห เรียกว่าโชคดีนะครับแหมรังสิต ไม่โดนจุดโทษครับ
คือเป็นจังหวะที่ทางด้านของมาริโอเนี่ยถอยด้วยนะครับถอยลงมาเพื่อดึงจังหวะจะหาเหลี่ยมยิงด้วยผู้ตัดสินก็ จากมุมที่เราดูภาพช้ำสักครู่นี้เขายืนเหลี่ยมไปข้างหน้าแล้วมองถอยหลังออกมานะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ครับที่เขาจะมองเห็นว่ามันอยู่บนเส้นพอดีครับ แต่นี่เนี่ยผู้เล่นมีเท่าไหร่มาใส่เป็นกำแพงหมดแล้วครับ
คือเมืองทองเองก็ไม่ได้ประท้วงอะไรนะครับก็ว่ากันผู้ตัดสินว่าไงก็ว่าตามนั้น ครับกำแพงวางไป7คนเมืองทองอีก2ครับ อีก3อีก2 คนนะครับอยู่แทรกอยู่
โอ้โห
มาโลปั่นเลยลูกนี้ครับโอ้โหเรียบร้อยครับ1-0จุดโทษไม่ต้องก็ได้ครับแต่ว่าคนนี้ยิงแน่นอนเหลือเกินครับโอ้ฟรีคิกลูกนี้ โอ้ปั่นซ้ายมุมดิกเลยครับมาริโอยูรอฟสกี้ครับเมืองทองยูไนเต็ดครับ ขึ้นนำเจ้าถิ่นไปแล้วครับ1-0
โอ้โห ยิงลูกนี้นี่ คือมันจ่อมากครับยกข้ามกำแพงในโอกาสซุกหายเข้าไปในประตูนี่เยอะครับแล้วเขาก็ทำได้จริงๆครับ โอ้โหเดี๋ยวดูกันครับ นิดเดียวครับโอ้โหก้าวเดียวครับเนี่ยดาริทวีกุลคือ ยืนสองมุมนะครับไม่รู้จะยิงคือยิงไปตรงไหนก็ได้ครับลูกตรงนี้เนี่ยแล้วเขาก็เลือกยิงผ่านกำแพงครับ กำแพงก็กระโดดไม่ทันเนี่ยครับกระโดดไม่ทันครับเป่าปี๊ดยิงเลยครับ โอ้ แล้วดูเจ้าตัวพอปุ๊บไปแล้วจ้า <laughs> วิ่งแล้วครับโอ้โห
โอ้ยิ่งเล่นยิ่งฮอตนะครับมาริโอยูรอฟสกี้ ต้องดูว่าทดเป็นกี่นาทีนะครับในครึ่งแรก แต่เติมขึ้นมาแล้วครับธิติพันธ์ จ่ายพวกนี้ไม่ดีครับเราโดนจังหวะสวนกลับของ PATTAYA ครับธีรศิลป์พยายามจะช่วยไล่แล้วธีรศิลป์แม่ไปกวาดแบบนี้ก็เหลืองครับ ต้องเหลืองครับ นี่ครับพยายามจะลงมาช่วย ตัดเกมนะครับ เพราะโดนสวนกลับแบบนี้
ตำแหน่งตรงนั้นเนี่ยกองกลางไม่เหลือเลยนะครับทั้งมาริโอแล้วก็ดาโนเซียก้าครับหลุดตำแหน่งกันหมดครับ
ดูครับ
โอ้โห45 หลาได้ครับ
นิเวศยิงเลยครับบอลเอ้าโอ้โหตรงกรอบด้วยครับแม่ลูกนี้กวินโอ้โหยิงแม่นเหลือเกินครับ
โอ้โห นี่ถ้าเกิดว่านี่คือถ้าเกิดปล่อยไปเนี่ยบอลจะตกหลังเส้นเลยนะครับ โอ้โหใช้ก้อยหลบด้วยแหมนิดเดียวครับ ก็ตอนนี้ทดเวลาเลยมาแล้วนะครับก็3 นาทีแล้วก็อยู่ที่ผู้ตัดสินครับเป่าเลยครับ
ครึ่งแรกก็จบแล้วครับ PATTAYA ยูไนเต็ดครับเจ้าถิ่นก็เป็นฝ่ายตามหลัง SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ0-1ครับในครึ่งเวลาแรกครับ
แสบจริงครับสำหรับมาริโอยูรอฟสกี้นะครับยิงฟรีคิกเคาะข้ามกำแพงเลยครับคลาสสิกมากๆยิงให้กับทางด้านของเมืองทองขึ้นนำ PATTAYA ยูไนเต็ดนะครับ1-0
ดานโน่สวนกลับมาธีรศิลป์คอมบอลไม่ได้ครับแล้วจะได้สวนกลับครับ PATTAYA ขึ้นมาคิมหลบมา2แต่ว่ายาวไปหน่อยครับแหมแต่ว่าผู้ตัดสินก็เป่าให้ฟาวล์เลยครับโดนขวางเอาไว้ครับโดยคนนี้ครับไปฟาวล์มงคลน้ำนวด
โอ้โหเอาเลือกมุมให้ดีครับเอา เหยียบหญ้าข้างๆตรงนั้นเนี่ยเพื่อที่จะได้วางเท้าให้มันถนัดถนีนะครับ
นี่ครับถอยหลังมาตั้งหลักครับนิเวศ สอยเท้าแล้วสืบเท้าไปยิงลูกนี้ครับแล้วโอ้โหสำคัญโดนมาซ้ำไม่เข้ายิงทีครับติดบล็อกโอ้โห ไม่ได้ครับ แม่ PATTAYA เกือบจะตีเสมอลูกนี้ครับสุดยอดจริงๆนิเวศ แต่ไม่เป็นประตูครับโอ้แต่จังหวะนี้แต่มีแฮนด์บอลแล้วครับ
เดี๋ยวดูนะครับนิเวศลูกนี้เข้าหรือยังครับ เนี่ยครับโอ้โหโดนคานแล้วมันเด้งออกครับ ซ้ำตรงนี้ก็ยังตามมาบล็อกทันครับดูจะเป็นทิติพันธ์ครับทิติพันธ์พ่วงจันทร์ครับ โอ้โหโชคดีมากครับ เนี่ยบอลเนี่ยมันได้เกิดว่าโดนอีกเหลี่ยมนึงเข้าเลยครับ โอ้โหแต่ตัวนี้ตัวซ้ำไม่โดนครับโอเจ โอ้ซ้ำดาบแรกไม่โดนมาเรียนจูฮาสตรงนี้โดนบล็อกได้ครับโอ้โห
โอเจถ้าดาบแรกซ้ำดีๆนะครับเรียบร้อยไปแล้วครับ
จักรพันธ์พรสายออก
ดัสกรทองเหลาครับเจ้าลงมา
และส่งหมายเลข 7 ดัสกรทองเหลาเข้าไปเล่นแทน
โรบหยอดมาครับเสาสองมาแล้วโอ้โหหม่งทิ้งไปก่อนครับริวังชอนนั้นมาเสาสองแล้วจังหวะนี้สวนขึ้นมา
โอ้ย
ครับบอลได้ก็โอจิมี่มีทำทางไปโอว่าเอาครับโอว่าได้หลุดเดียวแล้วครับตัวไหนมีอนุวัฒน์โอว่ายิงเองลูกนี้โอ้โห บอลชนเสาออกไปครับบอกว่า โอกาสตีเสมอไม่ได้ครับ PATTAYA โอ้โห จังหวะนี้หาไม่ได้ง่ายๆครับ
โอกาว่าเหลือบมองซ้ายก่อนแล้วตรงนี้ไม่พอมองแล้วไม่เห็นใครทีแรกนี่ไปเองแล้วครับ ยิงเลือกเสาแรกครับกดเต็มๆครับซ้ายแล้วโอ้โหไปโดนด้านนอกครับ แต่มุมครับ
เอาครับ เปิดขึ้นมาครับตรงนี้แล้วตวัดไม่โดนครับโอ้โห ลูกเปิดของลังสลิด ครับดัสกรจะสวนขึ้นมาแล้วแทงขึ้นมาไม่ล้ำหน้าแล้วครับครับหลุดขึ้นมาธีรศิลป์ได้เดี่ยวครับธีรศิลป์ทางซ้ายมีแล้วยิงเองแล้วโห แม่ได้หลุดกรอบออกไปครับไม่กล้าส่งให้คริสเตียนกลัวจะล้ำหน้านะครับธีรศิลป์ ยิงเองนะครับบอลหลุดกรอบออกไปนิดเดียวครับ
โอ้เช็คแล้วแน่พลาดแล้วนะครับแล้วเป็นจังหวะที่ธีรศิลป์วิ่งตีขึ้นมาจากหน้าประตูตัวเองด้วยครับตรงนี้ครับไม่ล้ำครับ แล้วดู โอ้โหให้ลูกนี้มันก้ำกึ่งครับอาจจะโยนโดนธงได้ครับยิงเองดีกว่าครับที่เวทนะครับวิ่งหน้าตั้งไล่กดดันมา โอ้โหแต่ลูกนี้นี่ต้องบอกว่ายิงไม่คมครับยิงหลุดออกไปเองครับ
คือเขามองแล้วครับเอามาต่อเนื่องจังหวะนี้ให้ครับคริสเตียนหลุดไปตวัดลูกนี้ไปติดนฤทธิ์อีกโอ้โหได้เตะมุมครับเมืองทอง หลุดหมดแล้วครับ PATTAYA ครับตอนนี้ แนวรับดูจะหลวมๆครับ
เกมมันเปิดมากนะครับดูครับดีว่าออกมาเหมือนจะช้านิดนึงแต่ว่ายังเร็วพอที่จะบล็อกได้ครับ
อันนี้นิเวศเปิดยาวขึ้นไปครับ ปล่อยบอลตกพื้นแล้วเตะไว้ก่อนมงคล โดดบอลลงมาได้ครับ เปิดเข้าไปสิเกต ยังเคลียร์มาอ้าวมาเข้าทางอนุวัฒน์ไหลมานิ่มๆแล้วมาเลือกจูฮาร์ดได้ยิงลูกนี้โอ้ติดบล็อกแล้วเตะทิ้งไปก่อนครับโอ้โห แม่พานุพงษ์เคลียร์ทิ้งออกหลังไปเลยครับเลือกจูฮาร์ด
โอ้นี่กดเต็มๆแล้วนะครับหัวกันโหลกครับ ดูครับแตกเข้าขวายิงโอ้โหทุบทิ้งได้ครับกวิน เหนียวจริงๆครับแม่ผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติไทยคนนี้ครับ จังหวะยิงของวาเรนจูฮาชนะครับกองกลางชาวสโลวาเกียครับ
มงคลคือกลับมาครับดัสกรให้มาริโอมีเวลาแล้วครับปั้นบอลหยอดเข้ามาแล้วได้โขกแล้วครับตรงนี้ธีรศิลป์ถอยหลังมาหม่งนะครับบอลก็เลยไม่มีน้ำหนัก แต่สวนครับพิชิตพงศ์ยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนะครับ มาที่ธีรศิลป์ ตายออกมาครับมีพื้นที่คริสเตียนลากจี้เข้าไปคริสเตียนแต่งแล้วยิงเองครับยิงอัดเลยครับโอ้นฤทธิ์ ยังถือว่าตรงตัวนะครับ โยก หลอกนิดนึงครับกลับมาที่จูฮาสครั้งหนึ่งเปิดเลียดแล้วหน้าประตูโอ้โห เสาสองไม่ทันนะครับโอ้โหเนี่ยครับสมภพนินวงศ์
ส่งทางด้านของอาทิตย์ดาวสว่างครับลงสนามมาแทนของทิติพันธ์พ่วงจันทร์นะครับก็ตามตำแหน่งครับ
อาทิตย์ดาวสว่างเข้าไปเล่นแทน
อ้าวคริสเตียนครับยังไปได้ไปเรื่อยคริสเตียนอ้าวยังเก็บได้ครับคริสเตียนเกี่ยวบอลไปแล้วหลุดไปถึงเส้นหลังคริสเตียนคืนกลับมามีใครหรือเปล่าเคลียร์ไว้ก่อนครับอ้าวครับยังได้พิชพงศ์กลับตัวยิงก็ติดบล็อกครับโอ้โหไม่ได้ประตูที่2เมืองทอง
โอ้ย
แล้วคิมครับเจอกับดาโน่ โดนดาโน่ดักเอาไว้ครับเสียฟาวครับดาโน่เซกา
และนี่ไม่มีเวลาให้บิดแล้วนะครับ เปิดยาวขึ้นมาครับแล้ว ยกมาตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านพานุพงศ์ เอามาได้ครับแล้วยกมาซ้ายมาริโอ เอ้ามงไม่ดีครับเข้าทางมาริโอดึงเข้าขวาเข้าขวาอีกทีนึงเร็วเดียวเข้าซ้ายเข้าไหมยกโอ้โหไม่เข้าครับคานครับ โอ้โห
โอ้โห
เพราะคุณจะเหนือชั้นไปไหนครับเนี่ย
โอ้จังหวะนี้ต้องบอกว่าอาจจะโดนตำหนิได้ครับมาริโอ คือเหนือชั้นเหลือเกินครับดูจังหวะล็อกเข้ามาเลยครับเนี่ยหลบ มาสองคนครับแล้วก็ดึงจนกระทั่งโอ้โหนฤทธิ์เนี่ย ล้มตัวลงมานั่งพับเพียบสารภาพบาปแล้วนะครับแต่ว่ายิงลูกนี้ก็ไปชนคานนะครับดูโอ้โห
โดนถอดออกเลยครับมาริโอ ส่งทางด้านปิยชาติถามพันธ์ลงมานะครับมาขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายบ้างครับ จะหมดอยู่แล้วนะครับเวลาตอนนี้ครับโอ้ถ้าเกิดจบตรงนี้นี่ เป็น3แต้มที่มีค่ามากๆครับของทางฝั่งเมืองทอง แล้วพวกเขาก็จะหนีไปไกลเลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็จะหนีไปขึ้นไปเป็น32คะแนนครับเป็นทีมแรกของการแข่งขันนะครับที่ขึ้นไปได้ไกลขนาดนั้นครับ
โอ้แล้วผู้ตัดสินประพจน์ ดิษฐ์สมศรีครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ
ครับก็หมดเวลาการแข่งขันครับ
ก็เป็นว่า PATTAYA ยูไนเต็ดครับ
ขอเสียงแฟนบอล
เล่นในบ้านแพ้เมืองทองยูไนเต็ดไปครับ0-1